แน่นอนค่ะก็ต้องเป็นโซนทองหล่อนะคะทำเลทองหล่อเนี่ยเป็นทำเลที่เช่าดีมากๆเลย เป็นทำเลที่มีชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นทั้งญี่ปุ่นยุโรปก็เช่าดีส่วนบ้านนะคะ เป็นทำเลกรุงเทพกรีฑาค่ะ บ้านกรุงเทพกรีฑาเนี่ยเป็นทำเลที่เติบโตอย่างรวดเร็วใกล้โรงเรียนนานาชาตินะคะ เรียกว่าเป็น Beverly Hills เมืองไทยเลยค่ะ จริงๆ ปัญหานี้แทบจะไม่มีนะคะสำหรับบริษัท Plus ค่ะ เนื่องจากเรามี Product ที่หลากหลาย มีสต็อกที่ตอบโจทย์ทุก segment เราพยายามทำความเข้าใจความต้องการของลูกค้า ค้นหาความต้องการของลูกค้า แล้วก็ช่วยได้ทุกอย่าง ช่วยหาให้เต็มที่เท่าที่ทำได้จริงๆเลยค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยเป็นอันดับแรกทั้งในเรื่อง location ส่วนกลางต้องดี นิติหรือบริการหลังการขายก็ต้องดี ลูกค้าจะให้ความสนใจเยอะค่ะ แล้วยิ่งถ้าเกิดใช้ agent ก็ต้องเป็น agent ที่ไว้วางใจได้ ไม่เทลูกค้าค่ะ อย่างเช่นบริษัท Plus ค่ะ นอกจากประสบการณ์ในการขายและเซลล์ที่เข้าใจความต้องการของลูกค้าแล้ว เรายังมีทีมหลังบ้านใน part ของ owner หากต้องการปล่อยเช่าหรือขายต่อ เราก็สามารถที่จะทำการตลาดให้ในมุมของผู้เช่า เราก็มีบริการ Total Solution ที่ครบตั้งแต่ Day one จนถึงวันย้ายเข้าเลยค่ะ